ครับ เดี๋ยวให้คุณวันชัยพูดถึงที่ชาร์จสาธารณะตัวนี้สักนิดหนึ่งครับ
ในเชิงปฏิบัติตัวรถเองเราจะมี ปลั๊ก ที่เสียบไฟ AC เข้ากับบ้านโดยตรง หรือว่าเข้าปลั๊ก220 โวลต์ที่ใช้งานทั่วไปที่สามารถรองรับไฟ 16 แอมป์ได้ แต่ว่าในถนนสาธารณะหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นลานจอดรถ หรือว่าเป็นเช่นตามห้างสรรพสินค้า
อืม
หรือว่าตาม
ครับ
จุดต่างๆที่ จัดเตรียมไว้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น Public
ครับ
Charging หรือว่าเป็น ไว้สำหรับบริการ
ครับ
ทั่วๆไป ซึ่ง จะเป็น ระบบ safety ครบถ้วน แล้วก็จะมีระบบคิดเงินหรือว่ามีหรือว่าเป็น option ก็แล้วแต่ เพราะในหลักการก็คือจะมีเครื่องแล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็
ครับ
เหมือนเดิมหัวก็ต้องเป็นมาตรฐานใน
ครับ
IEC 62196 Type 2 อันนี้ก็เป็นลักษณะว่าเวลาไปที่ Public หรือว่าเป็นที่จัดเตรียมไว้เนี่ยก็คือจะเป็น ตู้ชาร์จแบบนี้
ครับ
แล้วก็สายชาร์จเป็นลักษณะนี้แล้วก็ ชาร์จเข้าไปที่รถก็เหมือนกันกับ
ก็เหมือนกัน
เหมือนไฟบ้านเหมือนกับทั่วๆไป
ครับ
เพราะมันต่างกันแค่ว่า
ครับ
ในส่วนของ Public อาจจะมีระบบคิดเงินอาจจะมี
อืม หยอดเหรียญ
คิดผ่านหยอดเหรียญหรือว่าบัตรเครดิต
อา
แล้วแต่ตู้ที่เขาจัดเตรียมไว้ ซึ่งในเฟสแรกเราอาจจะเป็นบัตรเหมือนบัตรเติมเงินแบบนี้
ครับ
อันนี้ในกรณีที่ว่าจะคิดเงิน แต่ว่าฟรีก็มีก็แล้วแต่ว่า
ครับ ครับ
ซึ่งเราเองก็จะ support ฟรีบางส่วนแล้วก็ที่เป็นของ
ครับ
บริษัทที่บริการทั่วไปเขาก็อาจจะคิดเงิน อันนี้ก็เป็นลักษณะของ Public Service ที่เป็นสถานีชาร์จเหมือนปั๊มน้ำมันคล้ายๆปั๊มน้ำมัน แต่ที่น่าสังเกตคือ พวกนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นปั๊มน้ำมัน
ครับ
หมายว่ามันอยู่ริมทางอยู่ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้เออ
ก็
ที่เป็นแบบว่าที่สาธารณะ แล้วก็คน
ใช่
แบบว่าพลุกพล่านหน่อย
คนเช่นลานจอดรถแบบนี้มันจะเราเห็นว่าไม่เหมือนว่าถ้าเป็นปั๊มน้ำมันคุณต้องขออนุญาตต้องห่างจากโรงเรียนมีโน่นมีนี่มีกติกามากมายแต่ว่าถ้าตัวนี้เนี่ยกติกา
ครับ ครับ อืม
แทบไม่มีเลยขอให้มีที่จอดรถ
ครับ เบื้องต้นนี่วางแผนที่จะนำไปใช้จริงได้ประมาณสักเดือนไหนครับ
ตัวนี้เรามีเครือข่ายที่จะ ลงก็คือจริงๆเราคุยกับผู้ผลิต
ครับ
ผู้ที่มีเขาเรียกว่าเป็นบริการสถานีน้ำมันซึ่งเขาก็สนใจที่จะ
ครับ ครับ
ดูแลส่วนนี้ไป
ครับ
เพราะว่าวีร่าเราก็ทำรถเป็นหลัก
ครับ
คนที่เขา ให้บริการขายน้ำมัน
ครับ
เขาก็ค่อยๆปรับมา
ในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ตัวนี้เข้ามาเพราะว่าคือยังไงก็เป็น
อืม
service ของ
อืม
ไม่ว่าเป็นน้ำมันหรือว่าเป็นไฟฟ้า มันก็ไม่ต่างกันครับผม
ครับเอาละครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า
ครับผม
ในการที่จะเติมไฟฟ้าเข้าสู่รถนั่นเอง
มั่นใจว่ามีเครือข่ายเพียงพอที่จะรองรับรถที่จะเกิดขึ้น
ฮะ คล้ายๆกับเป็นสถานีบริการน้ำมันนั่นเอง
ครับผม
อันนี้ก็มั่นใจได้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมเราก็ได้พบแล้วก็สัมผัสนะครับรูปลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ไทย VERA V1 นะครับทั้งภายนอกภายในตัวรถกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจครับคุณวันชัยอยากจะเป็นเจ้าของสามารถสั่งจองแล้วก็ติดต่อสอบถามช่องทางไหนได้บ้างครับ
ในตอนนี้เรา
ครับ
ก็ติดต่อเข้ามาที่สำนักงานได้แต่ว่าในเบอร์ผ่านโทรศัพท์ก็เบอร์ของผมก็ 0818234027 ฮะ
ครับ ครับ อืม
อันนี้ก็สามารถที่จะสนใจเข้ามาดูรถหรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม
โทรเข้ามาสอบถามได้ก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าสนใจจริงนะฮะนัดวันเวลา
อ่า ครับผม
กับคุณวันชัยมา test drive ทดสอบในการขับ
ได้ครับผม
ได้เลย
ครับผม
ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถยนต์คันนี้
ครับผม
ย้ำราคาอีกสักครั้งหนึ่งครับ
945,000ครับผม
ครับก็ราคานี้เลยนะฮะเปิดตัว
ครับผม
945,000 บาทสำหรับ VERA V1 คันนี้
ครับผม
แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ซื้อไปใช้ระยะเวลาในการรอรถคันนี้นานไหมฮะ
ในเฟสแรกเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ3เดือน
ครับ
ในการที่จะ ส่งมอบ
ครับ
รถคันนี้ครับผม
ครับ
อ่า
รวมไปถึงให้ความมั่นใจสักนิดหนึ่งเรื่องของการบริการหลังการขายแล้วก็การรับประกันถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเราดูแลลูกค้ายังไงบ้างครับ
ตัวนี้เราก็จะมี ข้อตกลงกับทางกลุ่มของ
ครับ
ที่จะทำศูนย์ service ฮะ
อืม
ก็เป็น ทำเสร็จก่อนที่จะส่งมอบ ลูกค้า
รถยนต์อืม
ล็อตแรกนะครับผม
อืม
ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่อง service ครับผม
ครับล็อตแรกที่สั่งซื้อมานี้30คันใช่ไหมครับ
30 คันครับผม
จะส่งมอบประมาณเดือนไหนนะครับ
ประมาณ3 เดือนก็คือประมาณเดือนเมษาครับผม
ประมาณเดือนเมษายน
ครับผม
ก็จะเริ่มได้เห็นรถ VERA V1 ตัวนี้วิ่งในประเทศไทยบนตามท้องถนนแล้ว
ครับผม
ครับมีทั่วทุกภูมิภาคไหมครับส่วนใหญ่แล้ว
ในเฟสแรกนี่คือเราโฟกัสที่กรุงเทพก่อนนะครับผม
อ๋อเป็นกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของนวัตกรรมยานยนต์ที่นำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันในวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคุณวันชัยมีสิริที่มาให้ข้อมูลกับเราวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ขอบพระคุณครับ และคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการ Most Exclusive ได้ใหม่นะครับในตอนหน้าทางช่อง Most Channel นะครับ PSI 246 หรือจะเข้าไปรับชมย้อนหลังก็ได้นะครับที่ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่า PSI Most Exclusive วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมและคุณวันชัยรวมไปถึงทีมงานรายการทุกคนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ